อีสานบ้านเฮาคือเก่าครับ มาครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับพบกับครัวลุงอึ่งพาแซ่บอีกเหมือนเดิมครับมื้อนี้ได้เมนูครับ ตำลาวครับตำอีสานบ้านเฮาครับใส่เม็ดผักเกษตรนะครับแล้วก็มีลาบปลาดุกมีทอดเนื้อแห้งนะครับพี่น้องแล้วก็ อ่าแคบหมูมากินกับนะครับผักก็สิมีดอกแคปลานะครับลวกกินกับลาบ ลาบปลาดุกนะครับบักแตงมะเขือนะครับกับผักนะครับ พร้อมข้าวเหนียวครับพี่น้อง มาแซ่บๆกันครับผม โซ้ยเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องหิวข้าว อีกคือเก่า มื้อนี้เมนูเที่ยงครับ อื้อหือข้าวติดมือ ปกติผู้เฒ่าว่าให้ลูบหัวว่าซั่น <laughs> แม่นบ่พี่น้อง แต่นี่ลูบบ่ได้ครับใส่เยลมา คำแรกแหกหมานเพื่อพี่เพื่อน้องครับ แซ่บ สำหรับส้มตำอีสานบ้านเฮามาแซ่บๆครับผม อื้อหือ อื้อหือ มา มาลองลาบปลาดุก ลาบปลาดุกนี่ หมู่อ้วนเอามาให้มื้อเช้านะครับ ไปใส่ตู้เย็นไว้เอามาเวฟนะครับพี่น้อง มาแซ่บๆครับผม ลาบปลาดุกอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับ อื้อหือ ดอกแคปลาลวก มาครับพี่น้อง อื้อหือ ดอกแคปลามันจะออกขมๆหวานๆนะครับพี่น้อง แซ่บ เนื้อแดดเดียวทอดครับ อืมเป็นตาหยาบบ่พี่น้อง มาลองซิมเบิ่ง <laughs> อืม โอ้ ของแท้ <laughs> มันต้องสองแดดพี่น้องอันนี้แดดเดียวมันหยาบ <laughs> ฟังแคบหมูแตกป๊อปแปะป๊อปแปะ สุดเท่านั้นก็คือลาบ ปลาดุกเนี่ยพี่น้อง แซ่บครับ เขาเขาใหญ่คุยเลยบัดนี้ มาครับ หวานมาก มะเขือเปราะ มะเขือปลูกเองครับยายตาเป็นคนปลูกเนี่ยยายตาปลูก หวานมาก ปลอดสาร มาครับ อืม ผู้ใดแขกบ่ดีแนะนำทอดกรอบๆเลยครับ อืม มันเป็นอะไรที่เข้ากันมาก อือหือ มื้อนี้ตำบ่หลายปานใดครับ ตำพอได้กินเจ้าของนี่ครับพี่น้อง กรอบมากขออนุญาตใส่ช้อนนะครับ ปกติขออนุญาตใส่มืออันนี้ขออนุญาตใส่ช้อน <laughs> บ่สะใจ มาครับ